นี่เดี๋ยว จะแกะดูเหรอผัดเสร็จแล้วก็ถ่ายลงเด้อ
ผัดแล้วก็ถ่ายลงใช่ไหม
เออใส่พริกแดง
เป็นไงล่ะ แม่ค้ารู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไง
ๆแล้วก็ถ่ายลงแล้วก็กินโชว์ด้วยนะแกะโชว์
แล้วก็ต้องกินโชว์ด้วยนะหอยอะไรนะ
เออแล้วกิน หอยตลับ
หอยตลับ
แม่น้ำเขื่อนป่าสัก
แถวบ้านข่อยเอิ้นหอยยังวะ หอยกับกี้หอยกับกี้ หอยกาบหอยกาบป่ะหอยกาบไหมคะเอิ้นหอยกาบ นี่โลนึงเหรอเนี่ยอันนี้โลนึงเหรอ
อันนี้ไม่ถึง
อันนี้ไม่ถึงโล
เออเนี่ยมีอยู่ในถุงละโล
อันนี้ถุงละโลโลละ
โลละ40 บาท
40 บาท
อืม
แล้วก็ซื้อหอยแถมผัก
จ้ะใช่
ไม่มีพริกนะไม่มีพริกไม่มีกระเทียมไปหาปลูกเองอันน่ะ ได้แล้วกับข้าวมื้อนี้จบค่ะมา
โอเค
แล้วก็จ่ายตังไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเด้อค่ะมา
ได้แล้วหนึ่งมื้อ
ได้แล้วหนึ่งมื้อ